สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้ผมพามาดูปลาสวยงามสนามหลวงสองนะครับตลาดนัดธนบุรีนะครับสนามหลวงสองเดี๋ยวเรามาชมซิว่าที่นี่มีปลาอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมกันนะครับ อ่าคุณพระ
แกไม่มาขายแก
สวัสดีครับท่านวันวันนี้หาปลาอะไรดีครับ
ไม่รู้เลย
อ่านะครับเดี๋ยวให้
เพราะมากับคนเก่งเรื่องปลาต้องถามเขา
ดูบรรยากาศก่อนอันนี้เป็นร้านปลาทองนะดูคร่าวๆ ปลาทองที่นะครับตลาดนัดธนบุรีนะสนามหลวงสองนะครับ นะครับก็เป็นร้าน ปลาสวยงามเลยนะฮะ ปลาสวยอยู่ใช้ได้นะครับ มีหลายตู้ด้วยแล้วก็หลายไซส์ด้วยนะครับ อย่างตู้นี้น่าสนใจนะ เนี่ยปลาสิงตัวสี่ร้อยเท่านั้นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหกร้อยถึงแปดร้อยบาทนะ นะครับราคานะครับ ข้างบนก็จะเป็นออรันดานะครับ ลดราคาจากแปดร้อยเหลือหกร้อยนะ อ่านะครับ สวยนะครับน่ารักดี ตรงนี้ก็จะเป็นพวกริวกินนะ ตู้นี้เป็นริวกินเหรอพี่อ่าริวกินห้าสีใช่ไหม ห้าสีนะตัวละแปดร้อยนะครับ แปดร้อยบาทนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นสิ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟแฟนซีนะ นะครับข้างในก็มี อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นปลาทองนะครับ อันนี้ก็ออดันดานะครับออดันดายักษ์ตัวละสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับซื้อคู่ก็จะถูกกว่านะครับ ข้างบนก็จะเป็นปลาคาร์ฟจักรพรรดินะครับหางยาว ด้านนี้ก็ ปลาทองนะครับรวมนะครับ ในพวกออนดาห้าสีรวมอย่างเงี้ยฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ปลาคาร์ฟนะครับ คาร์ฟหางยาวนะ ครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับมุมต่อมาก็คือปลาหมอสี flower horn นะครับ สวยงามเลยนะ เนี่ย flower horn ราคาไม่แพงนะหกร้อยอันนี้พวก flower horn เลยนะ หัวโหนก ค่อนข้างเป็นแบบ short body เหมือนกันนะ ตัวสั้นๆหน่อย นี่ครับ อย่างตัวนี้ short เลย ตรงนี้ก็ short นะ ด้านนี้ก็ปลาทองนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็พาทัวร์ปลาต่างๆนะ โดยรวม ร้านนะครับสารยาเบต้านะ เป็นปลากัดนะครับ พวก half moon สวยงามนะครับ อ่าลองดูนะครับนี่ เป็นลายของธงชาติไทยนะ ถ้ามองดีๆนะครับธงชาติไทย ส่วนนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะ สวยนะครับ อันนี้ก็เหมือนพวกดราก้อนอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเป็นหม้อนะครับ อันนี้ครับ สวยนะดูแต่ตัว นี่อย่างตัวนี้ก็สวยนะสองร้อยบาท ด้านนี้เป็นหูช้างนะ หูช้างครับ อ่าโอเค หูช้างแบบเป็นหม้อนะ แต่หูใหญ่มาก เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปลากัดยักษ์นะ นะครับ ตัวใหญ่มาก ด้านล่างนี้ก็ half moon นะครับ อ่านี้ธงชาติไทยนะ half moon เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ปลาแม่น้ำรวมเลยครับ ก็มีพวกฟอยด้ากานะ แล้วก็เสือตอนะครับ ตัวใหญ่มาก แล้วก็นี่ปลาไพนะ ตัวใหญ่ๆนะไพปลาหมอไพครับ แดงๆเนื้อเสือตอ อันนี้ก็จะเป็นพวกลายคู่นะ แล้วก็พวกปลากระพงอย่างนี้ก็มีนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากระพงหรือเปล่านะ คล้ายๆ แล้วก็อินซิกนิสนะครับ ด้านนี้ครับก็คือพวกนกแก้วนะครับ เป็นไตทองนะครับ แล้วก็อยู่กับตะเพียนแพลตินัมนะครับ นกแก้วไตทองเป็น short body นะ เนี่ยสวยนะ แล้วก็มาดูอีกตู้ด้านข้างนะครับ ตู้ด้านข้างเป็นอามาทัสนะครับ ปลากินเนื้อนะสวย นะครับ มีให้เลือกหลายตัวนะ อ่า เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ คือ Alligator Platinum นะครับ กานะ อันนี้สวยเลย อันนี้ตัวกี่หมื่นฮะนี่
สองหนึ่ง
สองหมื่นนะ ทรงสวยนะครับ อันนี้ก็ Alligator ธรรมดานะ
อันนี้เป็นคิวบันกา
เป็นคิวบันนะออหายากนะ คิวบันด้วย คิวบันเขาจะตัวดำๆนะ
ใช่
ออกดำๆนะฮะ อันนี้เป็นดุกหนามเออร์วินป่ะ
เออร์วินครับเออร์วินดับ
อ่า อันนี้เป็นเออร์วิน เออร์วินนะฮะ แล้วก็มาดูด้านนี้ ด้านนี้อะไรเอ่ย
อันนี้วอเชอร์
Vulture นะครับ Vulture Catfish Vulture ที่นี่ตัวกี่บาทนะครับ
สามพันห้า
สามพันห้านะ อ่ะผมครับ นี่ก็มี อันนี้เป็นพิไลบ้าป่ะ
ใช่
นะพิไลบ้าตัวเท่าไหร่ฮะ
สี่พัน
สี่พัน เนี่ยพิไลบ้า ด้านนี้สวย ด้านนี้เป็น albino นะครับ เป็น pearl นะ สวยเลย โอ้สวยมาก ที่นี่ปลาสวยเยอะมากนะ ด้านนี้ก็เป็นตะเพียนนะครับ ตะเพียนทองไทยนะปนกับตะเพียนทองอินโดนะครับ short body ที่นี่ราคาตัวเท่าไหร่มั้งครับพี่
พวกนี้ได้หกร้อย
หกร้อยนะ เหมือนกันทุกตัวไหมฮะ โห เยอะมาก และอันนี้เป็นนกแก้ว อันนี้เป็นเท็กซัสป่ะฮะ
อันนี้มันเป็นอ่าไตรทองซันต้า
ไตไตทองนะ กับแซนต้าปนกันนะ อ่า อย่างนี้แซนต้า อ่า อันนี้ไตทองนะ อันนี้ไตทองแซนต้าอย่างนี้ อัน อัน อันนี้มันคล้ายๆเท็กแต่ไม่ใช่นะ ไตทอง
ใช่ อันนี้เป็นไตรทองเป็นตัวใหม่
อ๋อ เป็นตัวใหม่นะครับ เนื้อสวยมาก นะฮะ แล้วก็มี ตะเพียนทองนะนี่ แล้วก็อันนี้ปลาไพนะ ปลาเลดไพใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นไอนี้ซาบิน่า
ซาบิน่าไพนะ อ่าของครับ ตัวเท่าไหร่อะที่นี่
อันนี้ติดจอง
โอเคครับจองกันนะ แล้วนี่เป็น อันนี้เป็นไฮบริดป่ะฮะ ปลาดำไฮบริดนะครับกระเบน สวยนะครับ อันนี้ก็ปลาแปลกเยอะนะ อันนี้ L อะไรเอ่ย
อ่าหนึ่งห้าห้าครับ
หนึ่งห้าห้านะ นี่คล้ายๆบาก้าเลย
อันนี้ปากกา
บาก้าเท่าไหร่กี่หมื่นนะเนี่ย
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้านะ หายาก อ่ะตัวนี้เลยเอ่ย
อันนี้เซลฟิก
เซ sailfin นะ โอเค sailfin catfish sailfin catfish โอเคครับ อ่า เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับด้านนี้นะครับก็เป็นปลาถุงสวยงามนะครับพวกปลาสอดปลาหางนกยูงปลาม้าลายอย่างเงี้ยฮะ สวยเลยนะครับใส่เป็นถุงๆนะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับก็เลี้ยงได้นะครับปลาสวยงาม นะฮะสวยงามเลย แล้วก็มีปลากัดนะครับพวกฮาร์มูนเนี่ยสวยมากนี่ลองดูตัวถุงนี้เห็นไหม ฟ้าขาวนะครับเป็นอาร์เจนตินาเลยนะ อันนี้ก็จะแดงๆนะฮะ สามสิบบาทเท่านั้นนะ half moon นี่ก็สวยนะ แล้วก็มีม้าลายนะ ปลากัด half moon นะฮะอันนี้ แล้วก็มีพวกจอกนะครับจอกอะไรต่างๆนะชนิดต่างๆจอกหูหนูก็มีนะครับจอกกุหลาบก็มี ต้นแอมะซอนก็มีนะฮะ ประมาณนี้ครับเฟิร์นอะไรก็มีนะ อุปกรณ์ตกแต่งตู้ปลาอย่างเงี้ยเยอะมาก นี่ฮะ นะครับอีกด้านก็มีนะฮะอันนี้เจอคุณพระคุณพระได้ปลายังวันนี้
เต็มรถแล้วเต็มรถ
โอเคอ่ะนี่ฮะ
มันจะทำโคกหนองนา
เนี่ยฮะต่อไปก็มะพร้าวน้ำอย่างนี้ฮะอันนี้ก็เป็นไม้น้ำตกแต่งตู้ปลานะ รากดำไปประมาณนี้นะ แล้วก็ด้านนี้คือพวกปลาคาร์ฟนะครับ ถุงละสองร้อยเท่านั้นนะฮะ มีสองร้อยสามร้อยก็มีเนี่ยหลากหลายสีนะมาเลือกได้เลย
ก่อน
นะฮะ
ตรงไหนครับห้าสิบบาทครับ
สวยนะครับนี่
แต่เป็นลูกปลากัด แต่ก็โต
เนี่ยแล้วก็เสือเยอรมันนะ
ครับ
นะสวยนะ พวกโรซี่กระดี่อะไรก็มีนะปลาสอดเนี่ยเยอะมาก นะฮะด้านในก็มีตู้อีกเยอะนะก็มาดูได้นะสนามหลวงสอง
ครับ
เสือเยอรมันก็หลากหลายสีเดี๋ยวนี้เขาตัดต่อพันธุกรรมนะฮะ แล้วก็ปลาคาร์ฟตัวเล็กนะ ปลาหางนกยูงเนี่ยมีหมดครับ ปลาทองก็มีนะ
พอได้
สาหร่ายก็มีขายนะตึมเลยหางกระรอกเงี้ยฮะ ถุงละห้าสิบบาทแต่ได้เยอะมาก มาดูด้านนี้นี่ด้านนี้ก็ปลาเยอะนะ นะฮะ มีตะเพียนทองไทยอย่างนี้ก็มีนะ ปลาเสือดาวมีนะนี่สองร้อยตัวเบลเลอร์เลยนี้ตัวใหญ่นะ ตะเพียนทองไทยก็มีนะนี่ เยอะมากนะฮะนี่ เสือดาว เสือพ่นน้ำก็มีนะฮะ เนื้อสวย ปลาฉลามหางไหม้ก็มีนะห้าสิบบาทคู่หนึ่ง นะครับเยอะมาก ปลาทองอะไรก็มีนะ นะคุณพระมังเลือกปลาอยู่คุณพระนี่มาดูงี้ดิท่านเอานี่เปล่านี่ อย่างนี้ เสือดาวเปล่า
เดี๋ยวรีบเดินมาแล้วกัน หลอกหลอกให้เสียเงินอะไรกัน
เนี่ยปลาเสือดาวเปล่า
เออเออเสือดาวเสือดาว
เนอะใช้ได้นะน่ารักอยู่เป็นคู่เนี่ยตัวเดียวก็มี เนี่ย นี่ฮะเยอะมาก ปลาคาร์ฟจากพัดก็มีครับขาวโอโม่ก็มีนะเนี่ยสะสวยเวอร์ก็มี ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบนะสองตัวสองร้อยนะฮะก็มาดูครับ คาร์ฟตัวเล็กอย่างเงี้ยปลาเยอะมากนะสนามหลวงสอง นะครับด้านในก็ปลาคาร์ฟเยอะมาก ข้างบนก็เป็นคาร์ฟจักรพรรดิตัวใหญ่ๆนะด้านนี้ก็แพลตินัมนะขาวๆอย่างเงี้ย ไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ นะครับเยอะมากตัวใหญ่ก็มีนะ สายปลาคาร์ฟหางยาวมาเลยนะครับ นะครับเยอะมาก ตัวใหญ่นะครับเห็นอย่างเงี้ยใหญ่ถ้าตัวจริงใหญ่มากอันนี้ก็เป็นแพลตินัมนะอีกอ่าอีกตู้หนึ่งเนี่ยฮะ เยอะมากเหมือนจะขออาหารกินเลยคึกมากเนี่ย เยอะนะปลาคาร์ฟหลากหลายสีสันเลยนะ เนี่ยสวย ด้านนี้ก็มีนะพวกเกล็ดดอยอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเกล็ดดอยเยอรมันเนี่ย เกล็ดดอยพัฒนามาจากพวกปลาในของเยอรมันนะครับที่เยอรมันจะตัวใหญ่มาก นักตกปลาจะรู้ดีนะฮะและนี่ก็มีออนดานะ ออนดายักษ์นะครับ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตัวห้าร้อยนะนี่ นี่นะปลาคาร์ฟ แล้วก็มีปลาน้ำผึ้งด้วยครับนี่ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ก็มีปลาถุงนะครับที่เป็นปลาสอดนะ เยอะมากครับสอดโกดักสอดดำสามสีมีหมดนะครับบอลลูน หางนกยูงเกตอะไรเงี้ยก็มีหมดนะครับ ก็ตลาดปลาคึกคักนะที่นี่
ถามได้เลยค่ะ
นะครับมีเยอะมากแล้วก็สอบถามได้เลยนะชอบอะไรเนี่ยข้างหลังก็มีตู้ปลานะแม่ค้าใจดีนะโอเค
ค่ะใจดีค่ะ สวยด้วย
ใจดีนะสวยด้วย <laughs> โอเคครับ
ค่ะ
perfect ทุกอย่างเลยนะครับอ่านี่
คุณ
นี่ฮะ
ไอเลิฟเป็นไรเหรอเลิฟ
เยอะมากครับเนี่ยปลาถุงสวยๆเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะครับ เนี่ยในในบ่อก็มีให้เลือกเห็นไหมน่ารักดี สายปลาคาร์ฟที่นี่เยอะมากเลยนะ โกเมสก็มีนะครับเป็นปลาทองหางยาวนะเนี่ยโคเมส แปดตัวนะ
ราคาเท่าไหร่เขาบอกไว้เลยนะ
คาร์ฟจักรพรรดิใช่ฮะ
ที่ ที่นี่เขาบอกราคา
โคเมสนี่แปดตัวสองร้อย
แถมให้เบอร์พร้อม
มีหมดนะนี่ อ่ะก็ดูนะครับเนี่ยเห็นป่ะมีเบอร์ด้วยอ่ะเบอร์นี่นะ ร้านลุงพจน์นะครับเบอร์ก็ตามนี้นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งเก้าสองหนึ่งเจ็ดนะประมาณนี้ก็อีกเบอร์หนึ่งนะนี่ ประมาณนี้นะ ก็ลองสอบถามได้ว่ามีส่งไหมอย่างนี้นะครับ นะครับด้านในก็จะมีปลาเยอะมาก อ่ะโอเคประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ บ๊ายบายครับตลาดสนามหลวงสองนะ ตลาดนัดธนบุรีนะ นี่อ่ะตกลงท่านได้ปลาไหม
เต็มรถแล้ว
เต็มรถนะโอเคแอบซื้อใช่ไหมอ่าโอเคครับนี่ก็ชอบปลาคนหนึ่งนะฮะ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ